สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สามารถนับถือกุนซือเศรษฐา ใช้แผนปิดฟ้าข้ามทะเลอุ้มนักโทษเทวดาทำลายคะแนนเสียงรวมไทยสร้างชาติแนะจับตามองจะแก้เกมอย่างไร นายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มอบหมายและมอบอำนาจให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมว่า นี่คือแผนปิดฟ้าข้ามทะเล แสดงให้เห็นชัดเจนว่าคุณเศรษฐามีที่ปรึกษาที่คิดเกมนี้ให้ ตนเชื่อว่าคุณเศรษฐาไม่ได้คิดเอง ซึ่งตนต้องขอยกนิ้วให้คนคิดให้เซ็นย้ายคุณสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีให้ไปดูแลกระทรวงสาธารณสุข และเอาคุณพีรพันธ์มาดูกระทรวงยุติธรรมแทนในช่วงที่เผือกกำลังร้อน เพราะใกล้ถึงช่วงเวลาพ้นโทษของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่ตั้งแต่กลับมายังไม่มีใครได้เห็นเลยว่า นายทักษิณอยู่โรงพยาบาลอยู่เรือนจำหรืออยู่ที่ไหนกันแน่ ประชาชนก็จะเห็นภาพเมื่อตอนคุณทักษิณอ้างว่าได้ผ่าตัดก็เพียงเท่านั้น แต่เมื่อพูดถึงโรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ เมื่อจะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่ากล้องบริเวณนั้นเสียทั้งหมด นายสามารถกล่าวต่อว่า สถานการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ประชาชนเขาเคลือบแคลงสงสัยว่า รัฐบาลเพื่อไทยกำลังอุ้มนักโทษเทวดาจริงหรือไม่ เพราะทุกคนก็ล้วนแต่เป็นลูกน้องคุณทักษิณทั้งสิ้น รวมถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เป็นลูกสาวของคุณทักษิณด้วย จึงไม่แปลกที่สังคมจะเกิดความสงสัย แต่ที่สำคัญที่สุดต้องดูที่ผลนิด้า ที่ถือว่ามีความแม่นยำโดยระบุว่า ความนิยมของพรรคเพื่อไทยน้อยกว่าพรรคก้าวไกลอยู่หลายเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าคะแนนของคุณเศรษฐารวมกับคุณแพทองธารชินวัตรยังสู้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ได้เลย ทั้งที่พรรคก้าวไกลไม่มีผลงานเลย แล้วตัวคุณพิธาก็ถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนั่นหมายความว่าไม่ได้ทำงานแต่กลับมีคะแนนนำ วันนี้ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเห็นแล้วว่า นี่คือตำบลกระสุนตกจึงต้องดึงคุณสมศักดิ์ของพรรคเพื่อไทยออกมาเก็บเพราะหลายฝ่ายมองว่า คุณสมศักดิ์เกี่ยวข้องกับการออกกฎควบคุมนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ ที่ผ่านมาจึงทำให้กระสุนยิ่งตกไปที่พรรคเพื่อไทยว่าการเข้ามาเป็นรัฐบาลไม่คิดทำอะไรเลย นอกจากพาคุณทักษิณกลับบ้านโดยไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่ การย้ายคุณสมศักดิ์ไปดูแลกระทรวงสาธารณสุขที่ถือว่าเป็นกระทรวงใหญ่กว่ามีงบประมาณมากกว่าและเข้าถึงมวลชนได้มากกว่าเพราะมีอสมอยู่ทั่วประเทศ เกมช็อตนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการลดค่าคุณสมศักดิ์แต่เป็นการปูนบำเหน็จและตนก็มั่นใจว่าปรมาจารย์ทางการเมืองอย่างคุณสมศักดิ์จะทำมวลชนเรียกเรตติ้งให้กับพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างดีนายสามารถกล่าว นายสามารถกล่าวต่อว่า ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมก็เอาคนที่เคยไล่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างคุณพีรพันธ์สมัยตอนอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ถ้าหากนำมาเทียบการทำงานของรัฐมนตรีทั้งสองคน ถึงแม้ว่าคุณพีรพันธ์จะเคยกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมมาก่อนแต่คุณสมศักดิ์ก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมมาเกือบสี่ปี ถ้าเทียบความใหม่และเข้าใจข้าราชการ คุณสมศักดิ์เหนือกว่าแต่การมอบหมายให้คุณพีรพันธ์ในครั้งนี้คือการทำลายคะแนนเสียงและเมื่อคุณทักษิณได้ออกมาพักโทษนอกเรือนจำหรือได้พ้นโทษเร็วกว่ากำหนด บาปเคราะห์จะมาตกที่คุณพีรพันธ์ พรรคของคุณพีรพันธ์คือรวมไทยสร้างชาติคือพรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่เอาคุณทักษิณแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ จึงทำให้ได้สสมาสามสิบเจ็ดคน ซึ่งฐานเสียงของรวมไทยสร้างชาติก็คือคนที่ไม่เอาทักษิณ เช่นเดียวกับฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่แข่งขันกันในภาคใต้ แล้วเมื่อใช้แผนปิดฟ้าข้ามทะเลพรรครวมไทยสร้างชาติจะแก้เกมนี้อย่างไร เพราะอย่างคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคคนใหม่ของประชาธิปัตย์ยังไม่กล้าจับมือกับพรรคเพื่อไทยในเวลานี้เลย เพราะเขากลัวว่าแฟนคลับและฐานเสียงจะหายไป เกมนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเหนื่อยแน่นอน เจอแผนปิดฟ้าข้ามทะเลจะทำเอาความนิยมหายหรือไม่อย่างไรต้องรอดูกัน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ